ตามที่เทศบาลนะครับได้ ร่วมกับเทศบาลตำบลฉลองและสภ.ฉลองนะครับเพื่อลง MOU ร่วมกันในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆในพื้นที่นะครับก็ตัวผมเองได้เข้าไปพบปะกับท่านผู้กำกับสุรศักดิ์นะครับผู้กำกับโอเล่ผู้กำกับท่านใหม่ของสภ.ฉลองบ้านเราตรงนี้นะครับ ท่านผู้กำกับก็มีนโยบายชัดเจนนะครับที่จะร่วมมือกับท้องถิ่นนะครับแล้วก็ท้องที่ในการที่จะแก้ไขปัญหาโดยเฉพาะพื้นที่ของตำบลราไวย์เนี่ยมันจะมีบางเรื่องที่เป็นปัญหาเรื้อรังนะครับเช่นปัญหายาเสพติดในบางชุมชนนะครับก็ เราก็โชคดีที่เราได้รับความร่วมมือจากท่านผู้กำกับอย่างดีนะครับแล้วก็ท่านมีความตั้งใจอย่างมากในการที่จะ ออกมาป้องกันและก็ปราบปรามในเรื่องต่างๆตัวผมเองนะครับก็ได้คุยกับท่านผู้กำกับไปแล้วว่าเทศบาลเราเองเนี่ยด้วยอำนาจหน้าที่เนี่ยเราไม่ได้มีในเชิงเรื่องการปราบปรามนะครับแต่เราก็พร้อมที่จะทำทุกอย่างในอำนาจหน้าที่ของเทศบาลเนี่ยในการสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือฝ่ายปกครองก็ดีเนี่ยก็เลยมาดูกันว่าโอเคท่านผู้กำกับเนี่ยมีความประสงค์ที่จะให้พื้นที่ที่เป็น เราเรียกว่าเป็นพื้นที่สีแดงก็ได้ให้พื้นที่นั้นเนี่ยมี กล้องวงจรปิดอย่างทั่วถึงนะครับและ มีระบบ ของ AI ต่างๆเนี่ยในการจับตรวจใบหน้าอะไรก็ตามเนี่ยเพื่อที่จะจับและก็ป้องกันเหตุได้อย่างดียิ่งขึ้นนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เดี๋ยววันนั้นที่ได้เดิน ลงพื้นที่กับท่านผู้กำกับเนี่ยก็ เราเดินสำรวจว่า เรา จะวางอะไรอย่างไรนะครับจุดไหน คือเหมือนว่าคือในแง่ของท้องถิ่นเนี่ยเราเหมือนอำนาจหน้าที่หลักๆของเรามันเหมือนแทบจะเป็นรณรงค์ป้องกันเลยซึ่งมันน้อยมากในการที่จะแก้ฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยพยายามที่จะไปดูว่าอะไรที่ท้องถิ่นทำได้เช่น หนึ่ง ท้องถิ่นเนี่ยมีงบในมือฉะนั้น ฝั่งของบาง โรงพักอาจจะมีน้อยกว่าหรืออาจจะมีไม่เหมือนกันแล้วก็ต้องกระจายหลายที่ก็เราก็มานั่งคุยกันว่าหากท้องถิ่นมีกล้องในจุดนี้ แล้วก็ให้ฝ่ายของตำรวจได้เข้าถึงและเข้ามาทำงานร่วมกันได้เนี่ยตำรวจก็จะทำงานง่ายขึ้น ในเรื่องที่2ครับเมื่อตอนประมาณ2เดือนที่ผ่านมาที่เราได้มีการทำแผน ประชุมทำประชาคม เราก็ได้นำใส่เข้าไปในแผนว่าด้วยเรื่องของการทำป้อมตำรวจ ซึ่งเทศบาลก็มีความ มุ่งหมายมุ่งมั่นที่อยากจะเป็นผู้ลงทุนให้ในการทำป้อมตำรวจณจุดเสี่ยงตรงนั้นนะครับก็เดี๋ยว มันเหลือแต่ว่าเราต้องไปหนึ่งไปเช็คพื้นที่เพราะมันจะเป็นมันติดพื้นที่ที่เป็นของแขวงด้วยอะไรด้วยเนี่ยแล้วก็รายละเอียดต่างๆเนี่ยเราก็อยากที่จะไปทำแล้วก็ทำให้ถูกต้องแล้วก็เพื่อที่จะให้มีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่จุดนั้นนะครับก็อย่างน้อยเป็นการป้องปรามเหตุได้เยอะพอสมควรครับ